นี้เดี๋ยวจะให้เลี้ยวขวานะครับ ตรง ห้างพาราไดซ์นะครับเลี้ยวขวาคุณครูเร่งนิดนึงนะครับ คุณครูเร่งนิดนึงครับ คุณเร่งเพิ่มนิดนึงครับเปิดไฟเลี้ยวขวาเลย นะครับเรานะครับข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราตรงไปนะเลนซ้ายสุดฝั่งนู้นนะครับพอปล่อย รถออกมานะครับ ต้องระวังเลนซ้ายสุดของฝั่งนู้นด้วยนะครับคุณครูเร่งนิดนึงครับคุณครูเร่งนิดนึงนิดเดียวนะ มองเลนซ้ายสุดด้วยนะครับ มีใครไหมครับปล่อยรถไหลครับมองแล้วเลี้ยวขวาไปอยู่เลนซ้ายสุดเลยนะครับ มองข้างหน้านะครับ ให้อยู่เลนซ้ายสุดเลยดีครับคืนอะไรกลับครับ แล้วก็เร่งคันเร่งนิดนึงครับ ดีครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ กดเบรกนิดนึงครับ มองกระจกซ้าย ไม่มีรถทางซ้ายนะครับ มองข้างหน้ารถหมุนครับหมุนซ้ายหนึ่งรอบก่อนไม่พอเพิ่มนะครับ เพิ่ม มองหน้ารถนะครับ พอหน้ารถเข้ามาในเลนคืนอะไรกลับครับ พอคืนกลับเร่งคันเร่งนิดนึงได้เลย ดีครับ ดีเร่งคันเร่งเพิ่มได้เลยครับ สายตาเน้นมองข้างหน้าเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าข้างหน้าโล่งๆว่างๆเห็นว่าปลอดภัย คุณครูกะละแมก็มองกระจกทางขวามองกระจกทางซ้ายได้นะครับ เพื่อที่จะดูรถข้างหลังได้เป็นระยะนะครับ แต่ว่าถ้าข้างหน้ายังอันตรายอยู่ขอให้เน้นมองข้างหน้าไว้เป็นหลักเลยนะครับ นะครับรถทางซ้ายจะออกมาไหมครับกดเบรกนิดนึงก่อน เขาออกมาไหมครับให้เขาออกไปก่อนเขาขอทางให้เขาไปนะครับเขาขอทางอยู่ ให้ท้ายรถพ้นก่อนนะครับ ถ้าพ้นแล้วเร่งคันเร่งได้เลยโอเคครับ สายตาเน้นมองข้างหน้าไว้เป็นหลักก่อน คุณครูกระแมมองกระจกซ้ายนิดนึงเห็นไหมครับ จะมีมอเตอร์ไซค์อยู่นะโอเคครับสลับมองข้างหน้าได้เลยนะครับ ก็ขอให้เน้นมองข้างหน้าเป็นหลักไว้ก่อน ครับ รถทางด้านหลังก็มองไว้บ้างเป็นครั้งคราวนะครับ แต่ถ้าอันตรายอยู่ข้างหน้าเน้นมองข้างหน้าไว้เป็นหลักเลยโอเคครับเร่งเพิ่มได้นิดนึงครับ ข้างหน้าจะเป็นทางแยกนะครับ เดี๋ยวจะต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้ครับ ไม่น้อยกว่า30 เมตร มองกระจกซ้ายครับ มีรถมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาไหมครับ ไม่มีนะครับ มองทางขวาไปพลางๆก่อนนะครับ สลับมองข้างหน้าด้วยนะครับ มองทางขวานะครับ หลังคันไหนดีครับ หลังมอเตอร์ไซค์ไหมหลังมอเตอร์ไซค์เสื้อสีดำนี่ไหมครับ หลังมอเตอร์ไซค์นี้นะปล่อยเบรกครับ หมุนซ้ายเลยครับ หมุนกดคันเร่งนิดนึงครับ กดคันเร่งนิดนึงได้ ดีครับ ดีครับ คืนกลับเลยดีครับ ดีครับ มองข้างหน้าไว้นะครับ มีคนข้ามถนนอยู่ระวังด้วย ตอนนี้ระวังรถมอเตอร์ไซค์ตัดข้างหน้า เร่งเพิ่มนิดนึงได้ครับ เร่งเพิ่มนิดนึงข้างหน้าจะเลี้ยวขวานะครับ ดีครับเปิดไฟเลี้ยวขวา เปิดไฟไม่น้อยกว่า30 เมตรก่อนทางร่วมแยก ปล่อยเบรกครับมองข้างหน้านะครับกดคันเร่งนิดนึงครับคุณครูกดคันเร่งนิดนึงระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยเน้นมองข้างหน้าไว้ดีครับ ดีครับดีครับนั่นแหละครับดีครับเร่งเพิ่มได้นิดนึงครับ เวลาเลี้ยวรถต้องคุมพวงมาลัยนะครับคุมรถขณะเลี้ยวรถให้ได้นะครับเวลาเลี้ยวไปก็ไม่ควรเร่งคันเร่งลงไปเยอะเพราะจะควบคุมรถขณะที่กำลังเลี้ยวนะครับจะคุมรถยาก ตรงนี้สะพานอยู่ข้างหน้านะครับเบรกนิดนึงครับเบรกนิดนึง เอาละ ตอนนี้ รักษาตัวรถให้อยู่ในเลนไว้นะครับถ้าซอยแคบๆนะครับ คุณครูกระแมอาจจะให้รถเนี่ย รถของเราเนี่ยนะครับให้รถของเราเนี่ยชิดเส้นสีเหลืองเอาไว้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะเว้นช่องทางทางด้านซ้ายให้กับมอเตอร์ไซค์ไปได้นะครับ ก็ให้ตัวรถชิดทางด้านขวาไว้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าอย่าล้ำเข้าไปในเส้นสีเหลืองนะครับอย่าให้ ล้อรถเราทับเส้นสีเหลืองถ้าล้อรถเราทับเส้นสีเหลืองเนี่ยกระจกมองข้างด้านขวาก็จะล้ำเลนเข้าไปแล้วนะครับก็จะอันตรายนะครับถ้าเขาสวนมานะครับเว้นระยะอย่างนี้ดีเลยนะครับทางซ้ายรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้ง่ายด้วย แต่มีมอเตอร์ไซค์ด้านขวานะครับที่เขาจะแซงขึ้นมาแล้วนะ นี่เขาแซงขวาขึ้นมานะครับปกติแล้วเขาควรจะอยู่ทางด้านซ้าย นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้เลย ก่อนที่จะเลี้ยวมองกระจกซ้ายนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวมองกระจกซ้ายนิดนึงนะครับเนี่ยครับอย่างนี้ครับมอเตอร์ไซค์จะแทรกขึ้นมาต้องระวัง ปล่อยรถไหลครับปล่อยรถไหลได้นะครับ ดูทางด้านซ้ายนิดนึงไม่มีนะครับระวังฝั่งตรงข้ามนะคุณครูหมุนพวงมาลัยนิดนึงก่อนได้ค่อยๆปรับหมุนได้ครับมองขวานะครับ ปล่อยรถไหลนะครับได้เลยครับมองหน้ารถดีครับมองหน้าโอเค เอาละ ขับรถตรงได้เลยครับขับรถเดินหน้าเพิ่มความเร็วได้นิดนึงได้ ข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับมองกระจกขวาครับมีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาไหมครับสลับมองข้างหน้านะครับตัวรถจะไม่ชิดขวามากเกินไปนะครับเดี๋ยวรถที่อยู่ทางด้านขวามือเราที่เขาจะเลี้ยวมาหาเราเนี่ยเขาอาจจะล้ำมาชน ด้านข้างทางด้านขวารถเราได้นะครับก่อนเลี้ยวก็จะไม่ให้ชิดทางด้านขวามากเกินไปนะครับ เห็นได้นะครับได้นะครับลองมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมานะครับระวังนี่มอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาโอเคมองข้างหน้ารถครับ speed ได้นิดนึงครับคุณครู ได้ครับสลับมองข้างหน้าเลย รถทางขวาจะออกมาไหมครับ ไม่ออกนะโอเคครับเดินขับรถตรงต่อไปได้เลย ช้าลงนิดนึงครับรถข้างหน้าเขาชะลอตัวอยู่ครับถ้าไฟท้ายเข้มๆสีแดงของข้างหน้าติดตั้งเสร็จแล้วเขาเหยียบเบรก นะครับคุณครูต้องเท้าอย่างน้อยที่สุดคือเท้าขวาของคุณครูกระแมจะต้องมา standby วางไว้ที่เบรกก่อน นะครับถ้าอันตรายก็กดเบรกไปได้ ถ้าไม่อันตรายแล้วก็ปล่อยเบรกอย่างเดียวก่อนนะครับถ้าปล่อยเบรกแล้วรถข้างหน้าไหล เคลื่อนตัวห่างจากหน้ารถเราเยอะขึ้นนะครับก็กดคันเร่งต่อเนื่องได้เลย เบรกไว้นิดนึงนะครับระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าด้วย ระวังรถทางขวานะครับเขาจะขอทางออกมาไหมครับ โอเคไปต่อเนื่องได้เลยครับ เว้นระยะไว้ให้เห็นล้อหลังของรถคันหน้าเต็มๆนะครับเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่ชนท้ายรถของคันหน้า ถ้าจะหยุดก็เหยียบเบรกแต่เนิ่นๆได้เลย ตอนนี้คุณครูกระแมเปิดไฟหรี่อยู่นะเดี๋ยวคุณครูกระแมเปิดไฟหน้ารถครับหมุนตรงครับนั่นแหละครับคือแกนตรงนั้นนะ หมุนไปให้สุดก็จะเป็นการเปิดไฟหน้ารถจะสังเกตเห็นว่า ไฟหน้ารถเราจะสว่างขึ้นมาแล้วดูจากการสะท้อนของท้ายรถกระบะ นะครับนี่คือเปิดไฟหน้าแล้วถ้าเรารู้ว่าเราจะหยุดแล้วขวางทางแยกนะครับคุณครูนะเราก็ต้องหยุดเพื่ออะไรครับ เว้นระยะนะครับไม่ไปขวาง รถที่เขาจะออกซอยเข้าซอยนะครับ นี่ครับเขาจะได้ไปได้ เนี่ยคนบางทีคนจะข้ามถนนนะ ก่อนที่จะขยับรถในสถานการณ์ที่รถติดแบบนี้นะครับคุณครูกระแมนะ ก็ต้องมองซ้ายนิดนึงมองขวานิดนึงเพราะบางครั้งเนี่ยคนข้ามถนนนะครับเขาไม่ได้ข้ามมาจากทางด้านหน้าของเรา เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็มองกระจกซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาคันนึงสลับมองข้างหน้าก่อนนะครับ มีรถกำลังจะออกนะครับมองทางซ้ายทีนึงนะให้รถเขาออกก่อนนะครับ พอรถคันนี้ขับออกมาปุ๊บท้ายรถเขาพ้นหน้ารถเราก่อนนะคุณครูโอเคปล่อยรถไหลครับมองทางซ้ายอีกทีนึงนะฝั่งตรงข้ามโอเคทางซ้ายได้ครับระวังรถที่ลงมาจากด้านนู้นด้วยนะครับโอเคปล่อยเบรกให้หมดเลย คืนอะไรกลับก่อนครับเร่งเบาๆครับดีครับ เดี๋ยวดูข้างหน้านะครับว่ามีที่จอดไหมครับ เดินหน้าไปก่อนนะ ถ้าไม่มีที่จอดตอนนี้ชิดซ้ายก่อนครับคุณครูตอนนี้ชิดซ้ายมาก่อนชิดซ้ายมาก่อนตรงนี้มีครับตรงนี้มีโทษทีเปิดไฟฉุกเฉินครับคุณครูเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็ตีรถไปทางขวานะ ให้ตัวเรานะครับอยู่ตรงป้ายทะเบียนนะครับของรถคันนี้นะครับคันนี้ ก็คือคันที่3ใช่ไหมครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนซ้ายรอบครึ่งเลยครับหมุนซ้ายขึ้นไปตั้งหลักนะครับปล่อยเบรกครับ มองไปข้างหน้านะครับแล้วก็มองกระจกขวาคุณครูมองกระจกขวาเห็นช่องตรงกลางขึ้นไปนิดนึงเห็นแล้วหยุดเลยครับคืนบริการ แล้วก็เข้าเกียร์ R ถอยหลังครับ ดูรถนะครับซ้ายขวาปล่อยรถไหลเลยครับแล้วมองกระจกขวาครับ หมุนขวานะครับหมุนขวา ดีครับหมุนขวาให้รถเข้าช่องไปโอเค ได้นะครับได้นะหมุนขวาอีกครับหมุนขวาอีกพอขวาไม่ชนแล้วมองทางซ้ายเลยครับคุณครู ถ้ารถท้ายรถมาทางด้านซ้ายก็ต้องหมุนขวาเพิ่มอีกครับ โอเคครับให้รถเข้าช่องนะครับดีครับดีครับนะรถเข้าช่องและอยู่ตรงกลางด้วยครับให้รถตรงก่อนครับคุณครูอย่าเพิ่งคืนพวงมาลัยนะครับอย่าเพิ่งคืนปล่อยให้รถไหลก่อนนะครับให้ไหลตรงให้รถตรงๆก่อน ตรงแล้วหยุดคืนพวงมาลัยกลับครับ แล้วก็เข้าเกียร์ R อยู่แล้วนะครับเข้าเกียร์ R อยู่แล้วก็ถอยหลังได้เลยครับมองซ้ายมองขวานะครับไม่แล้วก็มองข้างหลังครับให้ล้อหลังแตะเสาปูน ที่อยู่ด้านล่างเบาๆนะครับ โอเคครับเข้าเกียร์ N ก่อนนะ และดึงเบรกมือครับ โอเคครับก็วันนี้ได้ขับกลับออกถนนใหญ่แล้วนะครับก็จะค่อนข้างกลับมาค่อนข้างมืดพอดีเลยขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูแล้วก็ให้ครูป๊อกสอนขับรถยนต์ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ